โอไฮโอสวัสดีค่ะทุกคน
ใครเคยมีความฝันบ้างคะ คือว่าอาจจะดูเพ้อๆนะทุกคน Ratee เคยมีความฝันว่าอยากเป็นแม่แบบแม่ชินจังจอมแก่นจ้า
แม่ของลูกชายจอมป่วนที่มีซีรีส์ชื่อว่าชินจังจอมแก่นค่ะ ทุกคนอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะ เพราะว่ามันสำคัญมาก เดี๋ยวเรามาเล่าต่อนะคะ
มิสเอะซังเป็นแม่ต้นแบบและเป็นแม่ที่สร้างความประทับใจให้ใครหลายๆคนจ้า
เธอเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นที่สุดคลาสสิกเลยนะ ทำความสะอาดบ้าน ทำอาหารซักผ้าล้างจาน ก็คือว่าเป็นแม่แล้วก็เป็นภรรยาที่ดีนั่นเองทุกคน
มิสเอะซังก็คอยดูแลทุกคนในครอบครัวเอาใจใส่ คอยถามว่าพ่อเหนื่อยไหมรู้ด้วยนะว่าพ่อชอบกินเบียร์
เวลาพอชินจังกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆเธอก็คอยถามคอยให้กำลังใจ
ยังแบบลูกเลิกเรียนแล้วเนี่ยแม่ชินจังก็เตรียมขนมที่ลูกชอบไว้ให้
พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ลูกได้แสดงออกแล้วก็สนับสนุนความสนใจของลูกด้วย อันนี้ก็คือ Ratee อยากอวดที่คาดผมใหม่นะจ๊ะทุกคน ที่ Ratee ประทับใจที่สุดในแม่บ้านญี่ปุ่นนะทุกคน
จากประสบการณ์ที่ Ratee ได้มาอยู่ได้ยินแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็ที่ได้ฟังมา
แม่บ้านญี่ปุ่นเขาจะมีทักษะการบริหารการใช้เงินในบ้านก็คือว่าใช้เงินเป็นเก็บเงินเก่งนั่นเองทุกคน วันนี้ Ratee ขอเสนอเมนูมิโซะซุปโฮเลงโซจ้าทุกคน
อร่อยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกแล้วจ้า หอมญี่ปุ่นมันเยอะไปใช่ไหมเราก็หั่นขึงแล้วก็แรปไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นเก็บไว้ด้วยจ้า แถมมิสเอะซังก็ยังมีลูกคนเล็กอีกคนนึงนะ เธอก็ดูแลลูกคนเล็กได้อีกอย่างดี แล้วก็ใส่น้ำตั้งไฟแล้วก็เปิดแก๊สเลยจ้า แล้วก็ใส่ซุปผงปลา แล้วเราก็ใส่ผักโฮเลงโซไปได้เลยทุกคน ต่อจากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้สดค่ะ จะเป็นเต้าหู้ทอดก็อร่อยนะคะทุกคน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสมิโซะลงไปนะคะ คนๆให้เข้ากันจ้า แล้วก็ใส่หอมญี่ปุ่นค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมจ้าทุกคน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยปิดฝาจ้า มิซาเอะซังจะไม่คอยบังคับลูก หากลูกไม่ชอบอะไรก็ไม่บังคับค่ะ คอยโอบกอดคอยให้กำลังใจ และก็ดูแลไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยกราตีไหมว่าแม่ชินจังเนี่ยเป็นแม่ที่คลาสสิกมากเลย
ต่อมาแล้วก็มาผัดเนื้อกันเลยจ้าทุกคน
ก็คือซื้อเนื้อที่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็แค่เอาลงกระทะแล้วก็ผัดให้สุกแค่นั้นเองจ้า อาหารเช้าในวันวุ่นๆในวันยุ่งๆก็ง่ายๆแบบนี้นะจ๊ะ มิสเอะซังก็จะเป็นคนช่างสังเกตก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคนในบ้านทุกคนเลยนะทุกคนก็ความประทับใจเหล่านี้ก็อาจจะไม่มีเพียงแค่ในการ์ตูนนะทุกคน ในชีวิตจริงก็มีคนดูแลเราอยู่มากมายนะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ต่างๆ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมใช้โอกาสอยู่กับครอบครัวเยอะๆ ใช้เวลาด้วยกัน เติมใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กันค่ะ จะได้มีแรงแล้วก็มีกำลังใจออกไปต่อสู้ในโลกข้างนอกค่ะ และก็ไปเจอเรื่องสนุกๆอีกมากมาย ในสังคมด้านนอก คนเป็นแม่และเป็นภรรยาอย่างเราก็ทำงานอยู่ด้านหลังคอยให้กำลังใจทำกับข้าวอร่อยๆ คอย support ลูกกับสามี ให้มีความสุขทั้งครอบครัวนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง งานแม่บ้านเป็นงานทั้งหนักทั้งเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยกับ Ratee ไหมคะ แต่ความฝันกับความจริงมันไม่เหมือนกันค่ะ เพราะอยู่กับลูกบางครั้งก็เป็นยักษ์ค่ะ ใครเป็นเหมือน Ratee บ้างคะบ๊ายบาย